เออครบสักที
ผม
โอ้
นี่
ผม
เรียบร้อย เปิดตัวอย่างที่
ผมพูดตรงๆว่าตอนนี้ผมไม่เห็นตัวละครใครเลย
เฮ้ย
ตัวอาร์มเงียบยังอะ
คุณมาไหมครับคุณ
เดี๋ยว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 
เร็วๆคุณมันจะสร้างแล้วคุณ
คุณพี่เหมียว
ก็ใจเย็นๆดิคุณ
หน้าจอผมดำ
พกหมอนมาด้วย
ไม่ให้เตรียมตัวหน่อยเหรอ
คุณพี่เหมียวพกหมอนมาด้วยเหรอคะ
หน้าจอมันดำ
<laughs> ใช
<laughs>
่
เฮ้ยน่ารัก ขอดูหมอนหน่อยได้
ชนะเลยคืออะไรเนี่ย
นี่เลยขึ้นไม่ได้
ไหม อย่าเดินไวอย่าเดินไวเอ๊ะเอ๊ะ
สามารถ
ทำไมมันดูวุ่นวายเหลือเกิน
โอ้ อุ้ยน่ารัก
คุณพี่โอ้คุณพี่เหมียวแล้วล่ะ มองข้างเงี้ยคุณพี่เหมียวแน่นอนใช่ไหมคุณพี่เหมียว
บอกว่าคุณไฟจะถ่ายคุณก็มายืนบังนะ
ใช่ใช่
เอาเด้งออก
เออ
ไปนึงเดี๋ยวเข้าใหม่เด้งออกเด้งออก
โอเคค่ะ
ทุกคนช้ากันมากเลย
อ้าวขึ้นไปทำอะไรบนหลังคาครับน่ะ
ผมไม่ได้ช้าครับ พวกผมคือสองบุรุษ
ไม่ได้พวกเราไม่ได้ช้าพวกเราไม่ได้ช้าตอนนี้พวกเรากำลังรอคุณคาร่า
ใช
คุณคุณ
สองบุรุษ
่
ฟ้าครับขอขอต่อตัวขึ้นไปหน่อยครับ
กล้ามตูด
ขอต่อตัวขึ้นไปหน่อย
อะไรนะ ต่อตัว
คุณก็
ขอต่อตัวขึ้นหลังคาหน่อย
กดมันก็ขึ้นไม่ได้เองไหมอะคุณ
อ่ะอ่ะคุณต้องการอะไร
ไม้ก็มีให้ขึ้นอ่ะ
อ๋อ
โอเคนี่นี่นี่เจอป้าแล้ว
อยากขึ้นไปงี้เอ้ยไหนคุณเกาขึ้นไปง่ายมากเลยอ่ะ
easy easy มาก
ก็แค่ตรงโอ๊ยก็แค่ตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยขึ้นตรงเนี้ย
แค่นี้ก็
โอ้ยก็แค่เนี้ยคุณ
จริงๆ
เนี่ยเนี่ย
จริงๆผมไม่ได้ขึ้นตรงนั้น
อ๋อ
เนี่ย
หรอกผม
เอ้า คุณพี่เหมียว
แขนผมไปเกี่ยว ตะเกาะตรงนั้นพอดีก็เลยขึ้นมาง่าย
คุณคุณ
กระโดดโอเค
เหรอ
คุณ
ได้
มากระโดดตรงนี้คุณฟ้า
ว่าอ๋อได้ค่ะ
เนี่ย
ว่ามีปัญหากับ
กระโดดตรงเนี้ย
การกระโดดเสมอ
แอดแอดเออยังไม่คุณโอมกับไอ้นี่ยังยังไม่ได้
ยังไม่ได้แอดเลย
add กันเลยนี่
เฮ้ย
ไปเลยไป add กันเลยสองคนเนี่ย
เออคนที่มีประสบการณ์มากที่สุดน่าจะเป็น คุณ
คุณผู้ดูแลสวนคุณผู้ดูแลสวนนะ
ไปทาง
คุณจงอางใช่ไหมคุณจงอาง
คุณโอม
ไปทางรถไอ้นี้เนี่ย
มีประสบการณ์มากที่สุด
คุณโอมชื่ออยู่ในชื่ออยู่ใน
ไอ้นี้เอาเนี้ย ไอ้นี้อ้าว
ชื่ออยู่ใน Discord ครับ add ผู้ดูแลสวนไป
ครับผม
add ผู้ดูแลสวนไป
เฮ้ยแมวปลอม
ผมผมต้องออกไปรับใช่ไหม
อะไรนะ
ทำไมแค่
เนี่ยกระโดด
ใช่
กระโดดไม่
ตรงนี้
ใช่ใช่
ได้
มันยังขึ้นได้เลยเนี่ย
เฮ้ยคุณ
มันมันโดด
เหยียบหัว
ต้อง
มันโดดมันโดดตรงนั้นขึ้นได้นะแต่ว่าเราต้องเราต้องแขนติดอ่ะ
ฟ้าครับ งั้นคุณฟ้า ขึ้นหัวผม คุณฟ้าขึ้นหัวผม
แขนแขนเราต้องติดอ่ะ
ขึ้นหัวเหรอคะเอาแบบ
คุณฟ้าครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
คุณคุณฟ้ามากระโดดหัวผมแล้วก็ขึ้นหลังคาไป
แค่ขึ้นหัวก็ยากแล้วครับ
ใช่ครับ
ใช่
โอ้โหคุณฟ้า โอ้ เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับเอาใหม่
โอเคเจอแล้วเจอแล้ว
ขึ้นเลยครับคุณฟ้าโดดขึ้นหลังคาเลยครับขึ้นหลังคาไป ใช่เอา เอาใหม่ครับเอาใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวผมสอนมาให้นี่ครับขึ้นขึ้นขึ้นหัวผมใหม่
แอดไป
เฮ้ย
คุณฟ้ากระโดดทีเดียวครับ
เดี๋ยว
จับอายะดีๆกระโดดทีเดียว
กระโดดทีเดียวปึ๊บ
อึ๊บ
รอดูนะแล้วก็จะมีคนยืนห่วง
อุ้ยคุณฟ้าได้แล้ว ขึ้นหลังคา ขึ้นหลังคาหน้าไปขึ้นหลังคาคุณฟ้า
เอ๊ะ เย้
เออเย้
แล้วขึ้นไปยังไงอีก
เออไม่หล่นนะ
แอปไปแล้วนะครับ
อ่ะอ่ะครับ
ออกไปรับด้วย
เย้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 
ออกไปรับด้วยแล้วเราจะได้เปิดคลิปแบบสวยๆงาม
อ่ะเออ
เออออกมารับคุณโอมแป๊บนึง
โอเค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 ดันอีกนิดนึงนิด
พี่ฟ้า
ๆแล้วคุณคาร่าไปไหน
นึงจะได้กระโดดขึ้นไป
พี่ฟ้าไม่ต้องกระโดด
คุณคาร่าไปไหน
คุณคาร่า
อาชีพไม่ติดอ่ะ
คุณคาร่า เข้าได้ไหม
เปลี่ยนอาชีพ ผมเปลี่ยนอาชีพไม่ได้
เฮ้ย คุณอยู่นิ่งๆสิเดี๋ยวตก
ไม่เป็นไรคนทิ้งไปเลยอาชีพนั่นแหละเราเป็นแบบเราเป็นคนธรรมดา
มาแล้ว
ขึ้นมา
ฮีโร่มาแล้วมาที่เข้าร้านฮีโร่ยา
ขึ้นมา
เออ
ฮีโร่ขึ้นมา
ยังจะเข้าคลาสอีก
เออ
เออฮีโร่
เฮ้ย
ไม่ได้
ขึ้นมาแล้วฮีโร่เย
โอ้
เร็ว
้
ว้าว
ขึ้นมา
เย้
เย
เอ้ย
้ ครบสักที
ผม
โอ้
นี่
ผมไม่
เรียบร้อย เปิดตัวอย่างเท่
ผมพูดตรงๆว่าตอนนี้ผมไม่เห็นตัวละครใครเลย
<laughs>
เออ
อย่าลืมแบกเขาไปด้วยนะครับทุก
แบบ
อัดเลยครับ
คน เราต้องรอดนะคะเราต้องรอดทุกคนไป
มันไส้
ไ
ป
ไปูตายกันไปตายกันเล
ป สร้างห้อง
นังพี
ย
ไอชี่ฮัลโหล โอ้
แมวเข้ามา
เหนือ
คุณเขียว
ประเภทนี้เขาจะรอให้ถึงเขาจะให้ถึงน้อยๆก่อนแล้วก็เข้า
อ๋อ
เราต่อตัวให้ถึงที่สุดไปขึ้นไปเลย
มันมันติดเพดานครับมันติดเพดานบ้าน
อย่ามาอย่าอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง
มันติดเพดานบ้านคุณใจเย็น
ว้า
ใครจะซื้อถ่านใครจะซื้ออะไรใครจะซื้อ
ใครขายทอง ใครขายทอง
แล้วทำไมผมไม่เข้าอ่ะ
ถ่านใครจะซื้ออะไร
อ้าว
ซื้ออะไรอ่ะ
ขายเครื่องดีสุดได้ขายทองนะขายเครื่องดีสุดขายทอง
อ่า
ไปเครื่องดีสุดขายทอง
อ่านั่นก็ผมแล้วดิ
ฮะ
นั่นก็ผมแล้วดิ
ถ้าคุณถ้าคุณฟ้าแล้วดิคุณฟ้า แรงสุดอะ
อ่า
เออ
โอ้โหคุณผมยังไม่เข้าเลยอ่ะสงสัยผมไม่ได้เล่นแล้วล่ะไม่ใช่
ขายขายไงก่อนคะ
โอ้ยทอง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 
อันนี้อันนี้อยู่ในเกมยังเนี่ย
ป้ากำลังโหลดอ่ะ
ทำไมมันยังโหลดอยู่อะ
มันโหลดกันหมดคุณ
อ๋อ
มันโหลดกันหมด
ตกใจนึกว่าเข้ากันหมดแล้ว เขาโหลดนานขนาดนี้เลยเหรอคะ
นี่รอใคร
เออมันโหลดนานขนาด
รอคุณคาร่าชัวร์
ทำไมเขาโหลดนานจังเลยทำไมคุณรอบนี้
นี้เหรอวะ
รอคุณคาร่าชัวร์ป่ะ
ทำไมมันโหลดนานจัง
อ๋อ
เออผมเชื่อ
คนเยอะ
ต้องไปพร้อมๆกันใช่ไหม
ว่ารอคุณคาร่า ใช่
อืม
ตัวพร้อมใจพร้อม
คาร่าว่าทวงขายอยู่
เราทำได้ไหม
ได้
อ๋อ
มาดูว่าเราได้เล่นไหมกัน
สแปมสแปมสแปมอะไรไม่รู้
อ๋อ
ดีไหมคุณ
แล้วแต่คุณฟ้าลี
โอ
ผมบอกให้ลีเหอะ
เคลี
ลีเหอะนานขนาดเนี้ย
ลีนี่คือกดออกนะโอเคครับ
ไป
ตลอด
เฮ้ยคุณ ฟ้าไปบวชมาหรือเปล่า
ควรถูกตัดการเชื่อมต่อแต่เลยเลิกเข้ารอบอีกรอบ
ทำไมเขาโชคดีเลยอ่ะ
อืม
อ้าว
เอาแล้วทำไมทุกคน
อะไรวะ
อย่ากดนะพี่ฟ้า
อ้าว
ทำไมทุกคน
อย่ากด
ทำไมทุกคนหายไปหมดเลยอ่ะ
อ้าว
อืม
ใครกดเข้าร่วมอ่ะ
อ้าว อ้าวมันต้องไม่เหรอ
เคยเกิดเขา
อ้าวกลับเข้ามาแล้วอ้าวผมเข้ามาแล้ว
เอาเอาไว้ อ้าวคือยังไงคือยังไงคุณ
เอา เราโดนทิ้งคุณโอมเราโดนทิ้งคุณโอม
เอาออกเหรอเราต้องออกไหม คุณ
ทำไมอ่ะทำไมอยู่มันกดเข้าร่วมมา
เราโดน
ยังไม่ได้กดอะไรเลยนะ
ผมเข้ามาแล้วนะ
เอาใหม่
ผมขยับได้เลยอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ผมก็
อ้าวแล้วปืนปืนผมก็เสีย
ผมกดเดินอยู่เฉยๆผมยังไม่กดเข้าร่วมอยู่
เสียฟรีดิ
ตก
กดเข้าร่วมเองนะ
แล้วเขากดตามมั้ง
อ้าว
ผมกด
ปืน
เข้า
รีจอยไป
ผมเสียฟรี
ผมกดรีจอยไปแล้ว
ผมกด
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่อย่างใด
เขา เขาไม่มีผมอะคุณ เขาเศร้า
คุณฟ้าสงสัยไปบวชมา
คุณกด
คุณฟ้าไปบวชมาใช่ไหม
คุณปาลองลองไปอยู่ในห้องซับกับแล้วให้ห้องมันเตะออกเองอะคุณแต่ไม่ต้องกด
ใช่ครับผม
เดี๋ยว
อะไรอะ
ผมมันจะกลับมาครับ
ผมควรที่
อยู่ในห้องนะครับ
ผมอ่ะควรไม่ ที่ข้างบนผมไหมผมอ่ะควรไม่มีผม
อุ้ยคุณคาร่าผม คุณคาร่าก็ไปบวชมาเหมือนกัน
โอ้ตังค์จะหมดแล้ว
มีคนอยู่ในร้านปืน
ต้องมาซื้อของใหม่
มีคนอยู่ในร้านปืนคนหนึ่ง
โอเคครับใกล้แล้วอีกนิดนึงนั่นแหละ แล้วผมคุณฟ้าก็จะกลับมา
วิ่ง ผมดก
นะครับเรามาลุ้นกันครับว่าเราจะอัดคลิปเสร็จกันกี่โมงมันเหมือนกับเกมบางเกมเนาะ
นั่นสิครับ <laughs> เป็นแบบนี้มาเรื่อยๆ
นัด นัดกันหนึ่งทุ่มเล่นสองทุ่มอ่ะ
เราไปกันดีกว่าไป
<laughs>
ไปกันเลย
ไป
เก้าคนเลยเหรอ
สร้างการคนนั่นเหรอ
เอ้ย
เข้ามาเข้ามาเข้ามาเถอะ
กดเกินไปมันก็ไม่เสียหายเลยเหรอคุณ
เลขเก้าถือว่าเป็นเลขมงคล
ไอ้คนอ่ะ น้อยอยู่นู่น
ใช่ป่ะเลขเก้าเลขมงคลใช่ใช่เลขเก้าเลขมงคล
อ้าว
ทำให้เราน่าจะมีโอกาสอยู่รอดมากขึ้นไงอืมอ่า
เป็นผู้ดูแลสวนทำไมอ่ะ
เข้าไม่ทันผมจะขำนะ
เพอเจอร์
เข้าไปที่ทัน
ใช่ไหมครับพูดเลย
<laughs>
ใช่ไหมครับคุณพี่ในสวรรค์เลข
ไม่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 ถ้าถ้าเข้าไม่ทันผมจะตะโกนลั่นดังๆแล้วนะ
มงคล
เมื่อไหร่จะเสร็จ
เราต้องรักเขา
เข้าเข้าไม่ทันผมก็ไม่เล่นแล้วแหละ
นั่นสิค่ะ อ่ะถ้าสมมติมันมันโหลดไหมคุณเข้าได้แล้วเหรอ
เฮ้ย
คุณโหลดเหมือนเดิม
เอ้ยได้แล้ว
โหลดเหมือนเดิม
ใช่ไหม
ได้แล้วใช่ไหม
โหลด
คุณทำไมมาเหมือนเดิม
ไม่มันมีรูปชื่อขึ้นน่าจะได้แล้วแหละ
ใช่ไฟเห็นชื่อคุณไม่เหรอเมื่อกี้นี้
อุ๊ยทุกคนเข้ามาเลย แต่ทำไมมันโหลดอ่ะ
ยังอยู่ในหน้าโหลดกัน
กำลังโหลดอยู่
มันก็ยังโหลดอยู่เหมือนเดิม
โอ้หมุนเตี้ยว
ที่จริงถ้าเข้าไม่ได้เราก็เปลี่ยนไปเล่นอาร์วีกันได้ก็ได้นะ
คนเล่นเยอะเซิร์ฟมันยิ่งไม่เสถียร
เอ้ยเห็นด้วย
ไปเล่นอารีกันเถอะเอาเปลี่ยนไปเกมเปลี่ยนเกม
โอ้ย
มงคล
เขาจะจบที่เกมนั้นตลอดเลยเหรอคะ
คุณเซิร์ฟผมมีปัญหาแล้วล่ะ
ไม่
เย้ในที่สุด
เอ๊ะ
ได้แล้ว
ไม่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 
คุณวินมีปัญหา
เอ้า
คนไม่
ทำไมผมมีปัญหาคนเดียวอะทำไมผมไม่มีผมอ่ะ
<laughs>
อ่าอ่าอ่า
รถ รถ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 
คุณไม่ใช่ผู้ดูเครื่องนะครับ
ครับผม
รถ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 
โหลด
ไปไปเรารีบเรารีบขึ้น เฮ้ยอย่างนี้บรรยากาศนี้น่าอัดคลิปไว้จริงๆเลย
ช่วย
ผมผมเอาอาชีพหมอปลาทำไมมันเป็นทางเอาชีวิตรอดเนี่ย
อัดได้นะคะทุกคนอัดได้นะ
เออถ้าอัดมันก็จะเห็น
เปิดไมค์ด้วย
เราเข้าหรือยัง
ให้คุณฟ้าเห็นกัน
อุ้ยอีกสามวิแล้ว
ถอยหลังมาถอยหลังมา
เอา ไปไปไป
เย้
เดี๋ยวผมอัดเสร็จแล้วผมส่งไปได้ให้คุณฟ้าเผื่อมีอะไรดีๆ
ลุ้น อ๋อ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
เพราะถ้าเล่นกับคนฟ้าก็ <laughs> คุณฟ้าอาจจะอยู่อีกโลกหนึ่งเราก็อยู่อีกโลก
<laughs>
<laughs> ไปไป
และคือ
ก็คือ
ฮะเข้าแล้วเหรอ
เข้าแล้ว
น่าผม
ไฟยังกำลังโหลดอยู่เลยอ่ะ
ยังโหลดอยู่เลย
ก็ลอง
กำลัง
เข้าแล้วเข้าอยู่หน้าโหลด
โหลดเหมือนกัน
อืม
หน้าโหลดอ่ะ
อ๋อ
ไม่ต่างกันผมว่าไม่ต่างกัน
ไม่ต่างกัน
จริงเหรอ
ไม่ต่างกัน
อ๋อ
กับที่เราเล่น
ให้งั้นเราไปจบที่ อาร์ พี ดีกว่า
อืม
ไปคุณเข้าเลยแต่เอาวีเล่นได้ห้าคนนะ อ๋อเออสร้าง
นะ
ห้าคนอะไร
สร้างห้อง
ต่างห้องไง
สร้างห้องสิคุณ
<laughs>
ไอ
เออ
คุณไปอยู่โลกไหนมาก่อน
ลืมไอ
ได้ไอ้ครับไอ้ครับ
รับจบอาร์ วี อาร์ วีรับจบอ่ะ
ได้
คุณ
มาบ้าอาวีคุณอาวีเลย
เอาจบ